สวัสดีครับ นี่ก็เป็นข่าวอัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการสู้รบที่เกิดขึ้นในยูเครนครับ โดยช่วงนี้นะครับเป็นช่วงของคลิปเหตุการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นในแนวหน้าครับ โดยเหตุการณ์แรกนะครับถูกบันทึกได้จากโดรนของทางยูเครนครับ เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภูมิภาคซาปอริเซีย ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากหมู่บ้านโลโบติเน่ที่ทางยูเครนนะครับเพิ่งเข้าควบคุมไปเมื่อไม่นานมานี้ โดยเหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านเวอร์โบฟซึ่งหมู่บ้านเวอร์โบฟนะครับกำลังเป็นเป้าหมายต่อไปที่ทางยูเครนกำลังลุกทะลวงแนวป้องกันฟันมังกรเพื่อเข้าตีครับโดยเหตุการณ์นี้นะครับก็อยู่บริเวณทางตอนใต้ของหมู่บ้านเวอร์โบฟท่านผู้ชมเห็นในคลิปนะครับว่ามีขบวนรถบรรทุกของทางรัสเซียที่จอดอยู่ในแนวป่าเพื่อลำเลียงทหารนะครับลงจากรถหลังจากที่ทางยูเครนตรวจพบขบวนรถบรรทุกของทางรัสเซียก็ได้มีการส่งพิกัดตำแหน่งให้กับหน่วยปืนใหญ่ครับจะเห็นว่าทางยูเครนนะครับได้มีการใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มเข้าใส่ขบวนรถบรรทุกของทางรัสเซีย นอกจากนั้นครับยังมีกระสุนแบบคลัสเตอร์ยิงสนับสนุนตามเข้ามาด้วย จากการโจมตีดังกล่าวนะครับทำให้รถบรรทุกของทางรัสเซียเนี่ยถูกทำลายเสียหายทั้งขบวนเลยครับและคาดว่าทหารรัสเซียอยู่ในแนวป่าก็น่าจะถูกโจมตีจากปืนใหญ่ของทางยูเครนด้วย เหตุการณ์ต่อมาครับก็เป็นคลิปจากทางยูเครนโดยทางยูเครนนะครับได้มีการแชร์คลิปการใช้โดรนสำหรับการติดตั้งทุ่นระเบิดเพื่อลดความเสี่ยงของกำลังพลครับทางยูเครนนะครับได้มีการใช้โดรนเนี่ยสำหรับติดตั้งทุ่นระเบิดอย่าง TM62 สำหรับทำลายพวกรถถังยานเกราะของทางรัสเซีย การใช้โดรนติดตั้งนะครับมันก็จะลดความเสี่ยงของกำลังพลมากขึ้น แต่ข้อเสียมันก็มีครับ การใช้โดรนติดตั้งนั้น พวกทุ่นระเบิดนะครับจะอยู่ในสภาพที่สามารถมองเห็นได้ง่าย เพราะจะใช้การหย่อนจากโดรน ซึ่งหากใช้ทหารโดยตรงเนี่ยก็จะสามารถฝังในพื้นดินได้ทำให้มองเห็นได้ยาก ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับโดยเหตุการณ์ต่อมานะครับก็เป็นคลิปที่บันทึกได้จากโดรน ซึ่งเป็นโดรนคามิกาเซ่ของทางยูเครนครับโดยในคลิปนะครับจะเห็นว่าโดรนคามิกาเซ่ของทางยูเครนได้ทำการโจมตีระบบจรวดลำกล้องของทางรัสเซียครับซึ่งเป็นระบบอย่าง Torch 1A ที่มาพร้อมกับลูกจรวดขนาด 220 มิลลิเมตรด้วยแรงระเบิดของโดรนคามิกาเซ่ของทางยูเครนนะครับส่งผลทำให้ระบบ Torch 1A ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการโจมตีดังกล่าวครับเพราะจุดที่ทางยูเครนโจมตีนะครับเป็นบริเวณแท่นปล่อยลูกจรวดของระบบ Torch 1A ด้วยการระเบิดของโดรนคามิกาเซ่ครับส่งผลให้ลูกจรวดของระบบ Torch 1A นั้นเกิดการระเบิดตามมาด้วยทำให้แรงระเบิดนะครับมันเพิ่มขึ้นนั่นเอง